โอ้โห เริ่มเกมมาไม่ถึง50วินาทีครับ โอ้ไม่ถึง10วินาทีด้วยซ้ำครับเมื่อสักครู่ โอ้โหนี่เลี้ยงโซโล่มาคนเดียวกลางสนามจากเขี่ยเริ่ม ครึ่งหลังครับโอ้แอร์เลื้อยไปคนเดียวเลื้อย1เลื้อย2แล้วยิงซ้ายหายเลยครับ โอ้โหเกมมันสูสีมาตั้งนานครับดูว่าบทจะได้นี่ได้ง่ายๆเลยครับ สำหรับเพื่อนอัสสัมครับ เป็น3-2ครับตอนนี้ครับกลับขึ้นมานำอีกครั้งหนึ่งนำไป3ครั้ง3คาแบบนี้จะตีเสมอได้อีกหรือเปล่าครับทางด้านโตโยต้าเจดีจังหวะเขี่ยลูกย่องเมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนกับสมาธิเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีครับ ดูว่าไปชะล่าใจแป๊บเดียวนี่เสียประตูเลยครับโอ้โห แล้วแอร์นี่ก็โหจังหวะเมื่อสักครู่นี่โหคมจริงๆครับ บิ๊กเอ้าแก่ที่บอลสวยตอนนี้อันคืนมาทวนข้างหน้ามีคนเดียวจริงชันแลบจังหวะ2เตะทิ้งออกมาก็ยังเป็นของโตโยต้าเจดีครับมองไกลแล้วเปิดโอ้โหแรงไปหน่อยครับ โอ้ตอนนี้เป็นโตโยต้าเจดีต้องกลับมาเน้นเกมรุกอีกครั้งหนึ่งแล้วครับโอ้โห ก่อนหน้านี้ 2-2 นี่พวกเขาจริงๆกันเล่นแบบรัดกุมแล้วก็ใช้โอกาสจาก counter attack ก็ ถือว่าไม่เสียหายครับผลเสมอ แต่พอมาตามหลังนี่โอ้ต้องเหมือนต้องเน้นเกมบุกมากขึ้นครับเป็น2เท่าแล้วครับเปิดลูกนี้ก็รับ เอาซองครับผู้สาตู ภูมิยัดออกมาทางขวา เอาดึงบอล นี่ครับบอล จังหวะยังขาดขาดเกินเกินกันอยู่ครับโตต้าดีเนี่ยจ่ายบอลเสียอีกแล้วครับ ให้ย้อนกลับมาบอล ในครึ่งเวลาหลังนี่ถอดทางด้านเติ้ลออกไปครับเซนเตอร์ฮาฟ บางอยู่ครับบิ๊ก เลี้ยงย้อนหลังมาแล้วให้บิ๊กว่างครับบิ๊กเข้าซ้ายแล้วดีดมาทางขวาอีกทีหนึ่งเพื่อนเติมมาจากเปิดอีกทีหนึ่งแล้วก็มงโอ้โหไม่ได้ครับบิ๊กมงดูไม่เต็มครับมาจังหวะสุดท้ายแล้วดูครับโอ้โหบอลกับเบิร์ดแย่ที่บอลได้ครับจังหวะสองอ้าวแล้วเข้าโหตัดเข้าในมาเพื่อนไม่ขยับครับ โอ้ดูว่าตอนนี้เปลี่ยนเติ้ลออกมานี่ต้องมีตัวมาประกบ เบิร์ดกับพวนครับข้างหน้าของโตต้าเจดีครับ อัน คืนมาเองครับเปิดโอ้โห เหมือนตั้งใจยิงเลยครับ เท้าอาจจะไม่ใช่ข้างถนัดครับ ยิงด้วยเท้าซ้ายครับจังหวะนี้ ทิ้งบอลยาวลึกขึ้นมาข้างหน้าครับดูครับตัวต่อตัว ยิงยัดโอ้โหชนเสาครับ นี่ครับตัวต่อตัวนี่ต้องบอกว่าไปปล่อยแอร์เล่นง่ายนี่อันตรายครับทางด้านตัวท่าเจดีบางทีไปชนะใจครับ มีบทเรียนมาแล้วอ้าวแล้วจ่ายไม่ตรงอีกครับ แก้ออกมาทางซ้ายครับเพื่อสามข้ามฟากสวยมากครับทางขวาว่างอยู่พี่หนึ่ง บิ๊ก กระโดดข้ามมาโอ้โหเพื่อนนี่ไป ออกด้านข้างครับไม่เข้ามาข้างในครับเมื่อสักครู่ เอ้าแล้วไปชนกันเองบอลหนุนอีกทีหนึ่งบอลยังไม่ไปไหนครับอยู่ตรงกลางสนามทวนเก็บลงมาเอ้าแล้วเลี้ยงไปเข้าทางแอร์จังหวะสองทวนดูครับพยายามจะไปแย่งบอลกลับมาเอ้าแล้วหมุนกลับมาเจอทวนครับ ไปเองครับทวนเข้าซ้ายแล้วก็เปิดหักข้อมาจังหวะนี้ไม่มีใครครับดักกลับมาได้แล้วจะสวนกลับก็บิดขึ้นมาเองครับ ให้ออกมาทางขวาพี่หนึ่ง เปลี่ยนการออกมาบิ๊ก ให้มา โอ้โหแม่ดูครับเล่นกันยากกับเพื่อนสามแล้วเตะทิ้งออกข้างไปเองเลยครับแม่จังหวะสุดท้าย โอ้โหไปแล้วออกไปในด้านข้างสนามอีกแล้วครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายของโตโยต้าเจดีครับ ถ้าเกิด ได้ประตูที่3กลับมานี่โอกาสก็จะกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับโตโยต้าเจดีครับ ยังมีโอกาสครับสกอร์นี่ต้องบอกว่ายัง ไม่หนีไปไหนครับขอแค่ลูกเดียวพวกเขาจะ comeback กลับมาได้ครับ ให้โอ้โหจับไปเลยเอารถจังหวะสองยิงไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โหนี่โอกาสทองเลยครับทางด้านโตโยต้าเจดีครับตรงกลางเมื่อสักครู่นี้เลยไป2คนครับ โอ้แล้วก็เป็น ผู้เล่นทางด้านซ้ายเนี่ยขึ้นมาจบครับแต่ว่าจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบโอ้โหนี่บุกได้ลุ้นเลยครับโตโยต้าเจดีครับ หลายๆจังหวะนี้ใช้ผู้เล่นทางด้านริมเส้นขึ้นมาช่วยครับ หาขึ้นมาเองครับ ทวน ให้ทะลุช่องมาแล้วเบิ้ลจังหวะเดียวลูกนี้เอ้าบอลตกลงมาโอ้โหไม่รอบอลนานไปหน่อยครับ จะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านสนามครับจากจะขอเปลี่ยนตัวครับ ตอนนี้เหมือนมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ เปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับเพื่อนสาม บอลแย่งสวยตอนนี้แล้วจะสวนกลับ ให้ 1-2 มาบิ๊ก พาหลบโอ้แล้วจังหวะโอ้โห ฟาวแน่นอนครับชัดเจนนี่ขวางไว้เลยครับท่านโตโยต้าเจดีแล้วโดนใบเหลืองไปครับนะ เป็นฟรีคิกเล่นสั้นครับเพื่อนสาม ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบอล เปิดยัดมาไม่ถึงครับทวนเก็บได้ครับดูครับ ทวน ให้เปลี่ยนแกนไม่ดีครับจังหวะสุดท้ายเอาแล้วถึงแล้วพลิกไปได้ครับจังหวะนี้ตรงกลางว่างอยู่เน่งๆจริงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับเพิ่งลงมาใหม่ๆครับสดๆร้อนๆเลยครับ แทนทางด้านจากครับโอ้แล้วต้องชมแอร์เลยครับจังหวะนี้ แต่สะกิดเบาๆไว้เพื่อนตรงกลางนี่โอ้โหไม่เหลือครับ ยิงยัดเข้าไปนี่โอ้เป็นประตูที่4ให้กับเพื่อนสามครับ โอ้เนี่ยตัวต่อตัวนี่ต้องบอก ไปเข้าพวดครับจังหวะแรกครับสำหรับโตต้าเจดีครับแล้วก็โดนพลิกหายเลยครับ บิ๊กทะลุขึ้นมาเองครับตอนนี้หลบมาได้แล้วฝากทางซ้ายครับแอร์มาอีกแล้วครับวางอยู่จริงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับนี่ครับ ดูว่าแสกหน้าผู้รักษาประตูหายครับจังหวะนี้ โอ้เข้าซ้ายแล้วไม่มีใครเข้าไปกดดันครับ โอ้โหนี่ยิงต้องบอก ซ้ายนี่โอ้โหจริงๆครับแอร์นี่ เป็นประตูที่5ครับเพื่อสามครับโอ้โหดูครับทั้งยิงทั้งจ่ายครับ มายืนค้ำเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าให้กับเพื่อสามในครึ่งเวลาหลังครับ ก็เรียกว่า ทำ มีส่วนร่วมกับเกมเยอะครับถ้าบอลมาถึงครับ เปิดยาวขึ้นมาแอร์พักอกลงสวยครับดูว่าคนเดียวกันดกคืนกลับมาให้เพื่อน ไม่ถึงครับดีดแล้วบอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของเพื่อนสามทางด้านขวาครับ แก้เกมยังไงครับทางด้านโตโยต้าเจดีครับ หลายๆเกมเนี่ยผู้เล่นที่เจอกับ ผู้เล่นที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยก็ ส่วนใหญ่จะใช้แท็กติกเข้าคนซ้อนคนครับ แต่ว่าวันนี้โตโยต้าเจดีต้องบอกว่าประกบตัวต่อตัวครับใช้การ มาร์คตัวผู้เล่นครับ1 ต่อ 1นี่เอาไม่ค่อยอยู่ต้องบอกอย่างนั้นครับมีตัวอย่างให้เห็นแล้วครับ เจอความใหญ่ของผู้เล่นของเพื่อสามครับ มีปัญหาตอนนี้เกมรับ
ตอนนี้บริษัท
เบิร์นมาสวย
เขามีเครื่องดื่มซาโบนะครับเครื่องดื่มเกลือแร่
ทวนให้แล้วไปต่อทวนถึงครับทางขวาเก็บเอ้าแล้วเก็บบอลลูกนี้ไม่ได้เองครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับสำหรับโตโยต้าเจดีตอนนี้ข้างสนามมีขยับแล้วครับ
คุณภาพของบริษัทสิงห์นะครับยังไงเชิญ ใช้บริการได้นะครับ2 อาทิตย์ครับ ในช่วงนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ
โอ้โหแตะลอดขามาสวยครับบิ๊ก แล้วก็หลุดมาได้เข้าซ้ายทีหนึ่งจับยาวกันไปเอายังได้อยู่ยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหบอลมันเบาเอาลูกแอนยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบเลยอีกครับ นี่บอลกุกกิกมาแล้วเข้าทางพอดีครับ จังหวะสุดท้าย ทวน เอ้าแล้วบอลชันแลบลูกนี้ออกหลังครับเป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับของเพื่อของคณะโตต้าเจดีแล้วเพื่อสามจะมีการขยับของด้านข้างสนามของ พวกเขาตอนนี้ขยับบิ๊กออกครับแล้วส่งจากลงไปโอ้โหแม่มง ไม่โดนครับ ย้อนกลับมา เปลี่ยนแกนมาขึ้นทางขวาสวยครับบอล ดีสั้นๆแล้วก็ ให้มาวิทย์ พีคไปได้อีกนะครับตูครับ1-1เอาไม่อยู่วิทย์หลบแล้วก็ดีดไม่ผ่านผู้สาตูโอ้โห จังหวะสุดท้ายยังช่วยกัน 3-4 คนครับสำหรับโตต้าเจเอ้ารู้จับบอลไม่ดีตอนนี้เปิดทิ้ง เบิร์ดไม่ได้ครับจังหวะ2เอ้าแล้วไปลื่นล้มเองอีกครับจังหวะสุดท้ายเป็นของเพื่อนสามครับตั้งป้อมแล้วยิงไกลลูกนี้เบาเกินไปครับแล้วก็ตรงตัวผู้สาประตูครับ โอ้แล้วฟาไปแล้ว จะมีการเปลี่ยนตัวครับสำหรับโตต้าเจดีครับ ให้ยัดมาเบิร์ด หลังจากทำประตูแรกได้ก็ต้องบอกว่าบทบาทในแนวรุกนี่แทบจะไม่ค่อยมีครับบอลมันมาไม่ถึงสักทีครับ เปลี่ยนการออกมาทางขวาเบิร์ดต้องลงมาเชื่อมเกมต่ำเลยครับทวน ให้ไม่ผ่านกระดกขึ้นมาลูกนี้ทวนยังเก็บได้ครับบังอยู่ เปิดข้ามมาไม่ถึงครับเราจับขึ้นมาตรงกลางไม่ก็ยังให้บอลกันเสียครับจากเบิร์นอีกทีครับขึ้นทางขวาครับเพื่อสาม ย้อนกลับมาจากมองข้างในแล้วชิปมาลูกนี้ กระดกไม่ผ่านจังหวะแรกแล้วจังหวะสองยิงโอ้โหบอลชันแหลมครับ โอ้นี่บอลจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยเป็นใจครับเมื่อสักครู่ จะมีการเปลี่ยนตัวด้านสนามครับ โอ้โหเมื่อสักครู่นี่บอลไม่ดีด้วยจังหวะยิงไปฉลับบล็อกครับแต่ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยหลงทางไปนะเมื่อสักครู่ โอ้หาเงยหน้าขึ้นมาทีเนี่ยหาบอลไม่เจอครับโอ้เสียพวกเขาไปเลยครับเสาครับ ทวน เปิดเปลี่ยนแกนมาแล้วเอาจ่ายไม่ค่อยดีแล้วตอนท้าย เบิ้ลยาวออกมาทางขวาไม่ออกด้วยครับ บังกันอยู่แล้วก็ พยายามจะไปบอกผู้ตัดสินว่าเป็นลูกฟาวล์ครับ สวนขึ้นมาครับตัวท่านนี้เอ้าแล้วจ่ายบอล3-1ครับ ไหลออกมาขวาจับเน่งๆคืนอีกโอ้โหเพื่อนไม่ไปแล้วครับ โอ้ดูเขาจะไปคืนกลับมาไม่ยอมยิงครับ ใช่ไม่ผ่านบอลเหมือนกันครับชิปมาทางซ้ายแอร์ว่างครับ3 คนครับเพื่อนสาม ยังไงครับไปเองแล้วเน่งๆพี่หนึ่งจับแล้วยิงโอ้โหไม่มาผู้รักษาประตูครับ ดูครับจังหวะไหลมาเน่งๆนี่ดึงเพื่อนไปได้2 คนครับสำหรับเพื่อนสามครับแอร์โอ้แล้วบอลเข้าที่บอลแม่นด้วยครับ ยังเป็นโตต้าใจดีครับขึ้นทางขวาทวนให้ไปที่ว่างครับเบิร์ด เจอกับเติ้ลนี่เปิดเปลี่ยนแกนแล้วยิงโอ้โห super save เหมือนกันผู้รักษาประตูของเพื่อนสามครับนี่ครับวางด้วยขวาวอลเล่เต็มๆแล้วออกข้างไปก่อนแล้วครับ มันยังจะไปดึงบอลกลับมาครับ พุ่งย้อนกลับมา อ้าวแล้วเสียบอลครับโตโยต้าเจดีแอร์ โอ้โหพาเองครับแล้วยิงโอ้โหแม่กายิงหักข้อไปเสาแรกครับ ไม่ตรงกรอบเลยครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับโตโยต้าเจดี ลุยมาสวยแล้วเปิดชาแลบไปแล้วก็ชาแลบออกข้างไปจะมีการเปลี่ยนตัวครับ ด้านข้างสนามครับสำหรับโตโยต้าเจดีตอนนี้จะเอาทางด้านบัตรลงมาครับ พุ่งไกลมาเติ้ลไม่ถึงเพื่อนครับ ทวน ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบัตร ค่อยๆเซตขึ้นมาครับโตโยต้าเจดีดูครับทางด้านเพื่อนสามนี่ก็ขึ้นไป pressing ในแดนของโตโยต้าเจดีเลยครับออกบอลกันลำบากพอสมควรครับ การลำเลียงบอลขึ้นมาครับ จับบอลยาวโอ้โหแล้วดูครับ2-1ไหลแล้วเอ้าเพื่อนยิงไม่ได้ครับจังหวะแรกโอ้แล้วดูครับเสียของเลยครับ สองคนแบบนี้นี่ไม่ได้ครับ อีกทีหนึ่งเข้าซ้ายมาคราวนี้เน่งๆหลบผู้หลังผู้หลังยิงเรียบร้อยครับนี่ครับความเยือกเย็นครับ โอ้ เพื่อนนี้ไม่ยอมยิงใน 2-3 ครั้งแล้วแบบนี้ครับ2-1ครับโอ้น่าจะยิงครับ จังหวะเพื่อนให้มานี่ไม่ต้องไปคืนแล้วครับ แล้วถอดแอร์ออกเลยครับตอนนี้เอาบิ๊กลงมาแทนครับ ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับวันนี้เจอกับเพื่อนสามมีของแข็งจริงๆครับสำหรับโตโยต้าเจดีครับ ขึ้นทางซ้ายครับบอล บิ๊ก ขยับแล้วจะเปิดไม่ได้ครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโตโยต้าเจดีเปิดไปสวยเลยครับว่างครับอันเก็บลงมาแล้วยิงเองโอ้โหเพื่อนว่างทางขวาครับ จังหวะนี้พยายามจะยิง ไปที่เสาสองครับแต่ว่ามันหลุดออกนอกกรอบไปเลย โอ้ไม่ตรงกรอบนิดเดียวครับจังหวะวางเท้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายครับตอนนี้สำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ เพราะฉะนั้นในคู่ถัดไปครับเกมระหว่าง ป๋าหมีจะลงสนามเจอกับหวานเย็นครับยังไงมาถึงสนามแล้วรบกวนเปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้เลยครับจบจากเกมคู่นี้จะได้ลงไปอบอุ่นร่างกายกันต่อครับ ยังได้ไปลูกทุ่มจากด้านซ้ายครับทุ่มเร็วเข้ามา อันให้ทวนจับไม่ดีจังหวะสองยิงด้วยสอ้าวไปชนกันเองครับเราดูว่าจะสวนกลับบิ๊กโอ้โหหลบมาหนึ่ง แล้วไปอีกทางแคบ เลี้ยงบอลยาวเอ้าแล้วไปหนึ่งเก็บได้ อีกทีหนึ่ง คืนมาบิ๊กแม่ดูเขาเหลี่ยมไม่มีมุมไม่มีแล้วไปยิงเสาแรกในมุมมัน อย่างที่บอกครับตรงนั้นนี่โอกาสที่ยิงผ่านผู้เล่นแล้วก็ผู้รักษาประตูเข้าไปได้นี่ยากครับ เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับของเพื่อนสามกับบิ๊กเปิดยัดไปเสาสองโอ้โหเนี่ยตั้งใจจะให้พี่เติ้ลครับ แต่ยังเปิดแรงเกินไปครับจังหวะสุดท้ายเป็นบอลทุ่มของโตโยต้าเจดีเราเล่นสั้นเลยครับ ขอสั้นๆออกมาทางซ้ายบัตร เบิร์ด หลบมาหนึ่งคนสองคนมาได้ครับเบิร์ดดูครับความเร็วครับ จังหวะสุดท้ายเจอซ้อนสามครับ เตะทิ้งออกไปก่อนเพื่อสามมีผู้เล่นบาดเจ็บครับเบิร์ดครับ เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ เอาน้ำไปให้เพื่อนได้ภายในสนามครับ ดูเพื่อนนิดหนึ่งครับสำหรับโตโยต้าเจดีครับจังหวะลุย3คนเมื่อสักครู่ครับแล้วจังหวะสุดท้ายเหมือน จะไปเจ็บเองหรือเปล่าครับ ต้องมีผู้เล่นเข้าไปพัวพันครับ โอ้โหไหวหรือเปล่าครับ เวลาเหลือไม่มากแล้วด้วยครับ โอ้โหเบิร์ดเจ็บไปนี่แนวรุกนี่ต้องบอกว่า ตัวผู้เล่นที่มีให้เลือกใช้สอยนี่มันก็มีไม่เยอะอยู่แล้วสำหรับโตโยต้าเจดีครับ โอ้โหแล้วเจ็บหนักเลยครับเบิร์ด โอ้ หิ้วปีกมาแบบนี้นี่ไม่น่าจะเล่นต่อไหวครับ อาจจะต้องเปลี่ยนตัวเลยครับ ยังไงเดี๋ยวไปปฐมพยาบาลเพื่อนกันก่อนครับ เตะคืนกลับมาให้ <laughs> ก็แม่ ไปหลบให้ผู้สาวตูเล่นลูกนี้ใกล้โกไปนิดหนึ่ง ยังได้ครับเพื่อสาม โอ้โดนแขนจังหวะนี้พยายามจะไปใช้หน้าอกพักครับ บอลนี่ต้องบอกว่า ระวังเลยครับโดนใบเหลืองไปแล้วด้วยครับ อ่าน เล่นลูกสูตรครับฝากออกมาทางซ้ายบัตร ให้ทวนยิงไกลชันแลบแล้วเข้าสองครับเล่นเร็วตอนนี้ข้างหน้าไม่มีแอร์เอ้าแล้วจับบอลไม่ดีลื่นล้มไปโอ้เดียวเดียวครับบิ๊กยังไงครับหลุดเข้ามาดวลต่อตัวผู้สาประตูแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห นี่ไม่เอาไปจับบอลแล้วลื่นล้มครับมาละคู่ครับทางด้านโตโยต้าเจดีครับ พอ ลื่นล้มไปเนี่ยโอ้โหกองหลังตัวสุดท้ายครับไม่มีใครแล้วครับ ก็ ดวลเดียวผู้สาประตูครับบิ๊กแล้วยิงไม่เหลือครับโอ้โห มาบวกได้อีกหนึ่งประตูครับก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บครับ ทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาหลังครับทด1 นาทีครับ เพราะฉะนั้นในคู่ถัดไปครับเกมระหว่างหวานเย็นกับทางด้านป๋าหมีครับยังไงเตรียมตัวได้เลยครับ ทุ่มเข้ามาในกรอบเขตโทษก็ยังไม่ผ่านเติ้ลครับลูกกลางอากาศนี่ก็ถือว่ากินลำบากเหมือนกันครับ อ่านทวน จะไปแตะเจอบิ๊กลูกนี้ไม่ผ่านเอ้าแล้วเสียบอลกลับมาโตโยต้าเจดีกระตุกไม่ดีครับโอ้โหแต่บิ๊กเบิ้ลลูกนี้เพื่อนนี่ไม่อยู่ตรงนั้นครับ พอสั้นๆออกมาดูตอนนี้ดันกันขึ้นไปหมดแล้วครับโตโยต้าเจดีเอ้าแล้วจับให้หลุดครับกันเอ้าเราไม่ให้บิ๊กทางซ้ายครับโอ้ไม่ให้ทางขวาครับ ย้อนหลังกลับมาเอ้าแล้วจับไม่ดีครับการกลับได้บอลแต่ทิ้งมาคนเดียวครับบิ๊ก ตรงกลางเพื่อนวิ่งเติมขึ้นมาอ้าวแต่ว่าไปวิ่งหลบ แล้วก็โดนท้ายคืนมาโอ้ผู้สาวตูดูครับเล่นจังหวะนี้สวยครับโตโยต้าจะดีแก้ไขกันครับ เอาแล้วจะสวนกลับครับตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ให้มาทวนพลิกเข้าหาก่อเขตโทษแล้วโอ้โห เหมือนจะตั้งใจส่งนะแต่ว่าจังหวะนี้ผู้สาวตูดูว่ายืดขาไปสกัดได้ครับ เตะมุมครับเปิดย้อนไปเสาสองบอลมงทิ้งแล้วแถวสองอันยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหแล้วก็เป็น action สุดท้ายครับเจอเพื่อนทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับทั้งโตโยต้าเจดีแล้วก็เพื่อนสามครับเจอที่กลางสนามเลยครับ โอ้ก็เลยว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บไป คนหนึ่งครับสำหรับโตโยต้าJDครับเบิร์ดครับก็ เกมลุกก็เลย drop ลงไปด้วยครับ ก็ต้องบอกว่าในครึ่งเวลาแรกนี่ค่อนข้างจะสูสีเลยครับคู่นี้แต่ว่าหลังจาก แอนนี่มายิงประตูที่3ครับให้เพื่อนสามขึ้นนำมาได้มาถือว่าเป็นประตูปลดล็อกเลยครับหลังจากนั้นนี่ประตูนี่ตามมาอีก4ประตูครับก็เรียกว่าเอาชนะไปได้ครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับก็ยังไม่แพ้ใครต่อไปครับแล้วเกมนี้เก็บ3คะแนนเต็มได้